สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้าง แต่ก่อนอื่นแอนขอย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะคะ ยังคงเป็น general reading อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แต่คลิปนี้เป็นพลังงานรวมเนาะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ รับชมไว้เป็น guideline นะคะ ทีนี้มาดูกันขอเริ่มต้นจากคนโสดก่อนเนาะ คนโสดชาวราศีพิจิกค่ะ คนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้คนโสดชาวพิจิกใช้เวลาอยู่กับครอบครัวค่อนข้างเยอะนะ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัว ใช้เวลาอยู่กับคนที่เราสนิท คนที่เราไว้ใจ หรือว่าอยากจะอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะนะคะ แต่ยังไม่ใช่ในฐานะคนรักไงประเด็นนะคะ คืออยู่กับครอบครัวเยอะ อยู่กับเพื่อนๆเยอะ อยู่กับ ที่ทำงาน หรือ คนที่เรา แก๊งกวนอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันก็มีความสุขดีอะ ก็ยังไม่เห็นจะต้องแบบ ต้องมีแฟนหรือต้องโหยหาอะไรแบบนี้ค่ะ แอนมองเห็นความสนุกสนาน ความมีความสุข ความอบอุ่น ความพอใจ ความโอเคแล้วในจุดนี้ของชาวพิจิกในช่วงนี้อะ คนโสดนะคะ คือ ดูเหมือนชีวิตของชาวพิจิกช่วงนี้จะ เหมือนเขามีโฟกัสของเขาอะค่ะ เขามีจุดของเขาแล้วว่าโอเคนะเวลานี้อยากจะอยู่แบบนี้ อยากจะอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม The Empress ออกมา Nine of Spring ออกมา คือ ไม่อยากไล่ตาม ไม่อยากไล่ตามใคร ไม่อยากต้องคอยวิ่งตามใคร ไม่อยากเหนื่อย ไม่อยาก ยังไม่อยากที่จะเอาตัวเองเข้าไปศึกษาหรือว่าต้องเจอความรักในแบบที่มันยากหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยู่แบบเนี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยู่แบบนี้มันก็มีความสุขดี นะคะ อยู่แบบนี้ก็โอเคดี เป็น safe zone ของตัวเองนะคะ อาจจะติดอย่างที่บอกนะว่าอาจจะติดคิดมากอยู่หน่อย คือกลัวว่าเดี๋ยวพอ ชีวิตตอนนี้มันดีอ่ะ เดี๋ยวพอมีความรักแล้วมันจะไม่ดี มันจะเครียด ซึ่งตอนนี้ยังไม่พร้อมไง ยังไม่พร้อมที่จะเครียดนะ ไม่ใช่ไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ แล้วจะมีใครเข้ามาบ้างไหม คือคนที่จะเข้ามา มันยากตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะยากตรงที่ว่าจะต้องทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขได้มากกว่าตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่ยากเพราะณเวลานี้คุณมีความสุขมากๆอยู่แล้วอะ ชาวพิจิกหลายๆคนถ้าคุณเป็นเจ้าของพลังงานนี้นะณเวลานี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากโหยหาเลยได้ทานข้าวกับครอบครัวทุกวันคุณมีความสุขได้เจอเพื่อนๆบ้างในบางครั้งคุณมีความสุขได้อยู่กับงานที่เราทำมีความสุขหรือบางคนเปลี่ยนงานก็มีความสุขกับการได้มี passion ใหม่ๆการท้าทายอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าณเวลานี้คือนิ่งจริงๆคนโสดชาวพิจิกอะนะคะคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าเข้ามาต้องทำให้คุณ happy มากกว่านี้ทำได้หรือเปล่าล่ะเพราะตอนนี้ฉันก็ happy อยู่แล้วอะเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ว่าการมีกำแพงหรือปิดตัวเองหรือมันไม่ใช่เรื่องของอีโก้นะสิ่งที่แอนสัมผัสได้คือความสุขจริงๆณเวลานี้คนคนนี้มีความสุขจริงๆค่ะคือเขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นคนรักที่เขามองหานะคะก็ต้องเป็นคนรักในแบบที่คู่ควรกับความสุขของเขาในตอนนี้ นะคะเขาไม่ได้มองว่าคนรักจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนแต่ขอแค่ทำให้เขามีความสุขอะนะคะมองที่ความสุขและแอนเชื่อว่าการที่คุณน่ะชาวพิจิกการที่คุณเป็นคนแบบเนี้ยคุณเห็นค่าตัวเองคุณรู้คุณค่าของตัวเองนี่คือสิ่งที่ดีนะคะเพราะอะไรเพราะเมื่อเรารู้คุณค่าของตัวเองเวลามีคนเข้ามาแบบซีซัวเราจะรู้เลยว่าคนนี้ไม่คู่ควร คนนี้ไม่ใช่คนนี้ยังไม่เหมาะนะอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเรายังไม่รีบการไม่รีบการสนุกไปกับชีวิตการได้สนุกไปกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะตอนนี้ความรู้สึกเหมือนการได้เป็นผู้ล่าคุณรู้ไหมนะคะการที่ได้เป็นผู้ล่าการได้เป็นผู้เลือกนะคะณเวลานี้คุณรู้สึกมีความสุขกับความรู้สึกตรงนี้ว่าคุณไม่ต้องตามใครคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยการที่คุณไม่ต้องเอาความสุขของคุณไปแขวนไว้กับใครความสุขของคุณอยู่ที่ตัวคุณเองอะแบบนี้นะคะไม่ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นแต่ขึ้นอยู่กับความสุขคือตัวเราจริงๆนะคะไม่ต้องมีความรักไม่ต้องมีอะไรมาเป็นองค์ประกอบเลยนะเวลานี้ complete มากนะคะคือเป็นคนโสดที่พูดเลยนะแอนพูดเลยว่าแอนแบบชอบ energy แบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาถึง คน คุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นยังไงบ้างคะชาวพิจิก เป็นอีกราศีหนึ่งที่อาจจะต้องยอมตามใจคนรัก หรือว่า ช่วงนี้เขาดูหงุดหงิดฉุนเฉียวดูเอาแต่ใจหรือว่าดูทำอะไรแบบไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราเนาะทำให้เราคิดมากทำให้เราเครียดหรือพูดจาทำร้ายน้ำใจเราอยู่บ่อยๆนะคะแต่ว่า ถามว่า ความไม่พอใจมันมีแหละความโกรธมันมีความไม่โอเคมันมีแต่ว่า ความรักมันก็ยังมีมากกว่าไง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้เนี่ยแอนเห็นหลายๆคนที่อาจจะเงียบกันไปแล้วอะ เงียบหายกันไปแล้วแล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างคือ มันไม่ใช่การเลิกกันแบบเลิกแบบ say goodbye นะแต่มันเป็นการเหมือนมันเว้นระยะไปสักช่วงหนึ่งอะค่ะแล้วต่างคนต่างไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำหรือตัวเองจำเป็นต้องทำ นะคะหรือมันมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตทำให้ต้องโอเคถอยออกมาก่อนไม่ไหวละนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นั่นคือความรู้สึกของแอนจริงๆนะความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบอะขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยสิ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะคะอีกไม่นานเนี้ยเดี๋ยวจะได้ติดต่อกันพูดเลยนะคะอีกไม่นานเนี้ยเดี๋ยวจะได้ติดต่อกันแต่ว่าการติดต่อกันก็จะยังไม่ใช่เรื่องที่คุณอยากจะฟังมากนักนะแล้วก็ยังไม่ใช่การเดินทางมาเจอกันนะคะจะเป็นการติดต่อกันทางข้อความทางโทรศัพท์ทางอะไรแบบนั้นมากกว่าเนาะไม่ใช่การเจอกันซึ่งหน้า แล้วก็เป็นการทักทายหรือว่าเป็นการพูดคุยกันในแบบที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเราอะนะคะอย่างเช่นคุณอาจจะรอว่าเขาจะขอโทษหรือจะมีคำอธิบายดีๆแต่ตัวเขาอาจจะเฉยๆแล้วพูดเป็นเรื่องอื่นหรือทำตัวปกติหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะมันเป็นคำพูดที่คุณฟังแล้วคุณไม่ค่อยถูกใจคุณไม่ค่อยชอบคุณไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่นะแต่ว่า ถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรนะแอนมองว่านะเวลาเนี้ยเขาอยากจะคุยนะคะเขาอยากจะติดต่อเขาอยากจะคุยนะคะแต่ว่าการคุยของเขาอะนะคะมันอาจจะไม่ได้อย่างที่บอกนะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดนะคะเราอาจจะคาดหวังว่าเนี่ยถ้าได้กลับมาติดต่อกันอีกเขาต้องพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แน่เลยแต่มันจะไม่ใช่แบบนั้นอะอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ความสัมพันธ์นี้ถามว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะในช่วงนี้ก็จะยังไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ เอาเป็นว่ามันก็จะยังเป็นเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาเนาะคู่ไหนมี plan เจอกันมี plan นัดมาหากันนะคะเป็นคู่รักที่อยู่ไกลกันแล้วนัดเดินทางมาเจอกัน plan อาจจะต้องล่มหรือต้องเลื่อนไปก่อนนะบางทีนัดแล้วเดือนหน้าหรือวาเลนไทน์นี้จะได้ดินเนอร์กันไม่ได้ดินเนอร์อย่างเงี้ยเขาอาจจะติดงานด่วนหรือบางคู่เข้ามาไม่ได้แบบเนี้ยนะคะหรือว่ามีเหตุปัจจัยเข้ามาแทรกแล้วก็ทำให้ยังไม่สามารถมาเจอกันได้แต่ความสัมพันธ์จะยังดำเนินต่อไปนะถึงแม้ว่าคู่ไหนทะเลาะเบาะแว้งกันโอเคเดี๋ยวคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแต่อย่างที่บอกว่า มันอาจจะมีถ้อยคำบางอย่างที่มันไม่รื่นหูเรานักอย่างเช่น ไปไม่ได้แล้วนะหรือว่า นัดรอบนี้ cancel ก่อนนะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเลิกไหมก็ยังไม่เลิกนะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังคงเนี่ยเป็นคนที่ใช่ของกันและกันอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้หลายๆอย่างมันอึมครึมเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาของแต่ละคนทำให้ความสัมพันธ์นี้จากที่มันก็เป็นสถานะไม่ชัดเจนอยู่แล้วอะในช่วงนี้ก็เลยยิ่งแบบอีหยังวะขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ถ้าถามว่าถ้าคุณมาดูไพ่เพื่อเช็คว่าความสัมพันธ์นี้ยังเป็นยังไงบ้างนะคะเช็คสุขภาพความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะแอนก็บอกเลยว่าณเวลานี้ทุกอย่างมันยังโอเคนะคะทุกอย่างมันยังโอเคอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำใจแล้วก็อดทนกับมันนิดนึงแต่ทีนี้พอไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ย Health Check Up นะคะก็หลายๆคนเนาะบางทีแอนไม่อยากจะไปแตะเรื่องสุขภาพเท่าไหร่เพราะว่าอยากจะให้เป็นหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเนาะเป็นหน้าที่คุณหมอเป็นหน้าที่แพทย์นะคะแต่ว่าในเมื่อไพ่ใบนี้มันออกมาแล้วช่วงนี้ใครที่มีปัญหาโรคประจำตัวหรือสุขภาพหรืออะไรก็ตามระวังนิดนึงเด้อนะคะ มาถึงคนมีคู่ มาดูกัน คนมีคู่ชาวพิจิกค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคนมีคู่ หลายๆคู่รู้สึกห่างเหินเนาะ มันมีความรู้สึกห่างเหินเกิดขึ้นในครอบครัวหรือในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ปัญหาก็คือว่า ถ้าเขานิ่งเราอย่านิ่งตามนะ ถ้าเขา ดูยุ่งๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายถามเขาดูว่าช่วงนี้เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้เราช่วยไหม นะคะ เพราะว่า แอนไม่เห็นปัญหามือที่3หรืออะไร แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเงินที่ทำให้เขาคิดมากและเขากุ้มใจอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ชาวพิจิก มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอย่าเพิ่งคาดเดาเอาเอง เนาะ ลองถามไถ่กันดูว่า มันเกิดจากอะไร มันมีเหตุผลอะไร อาจจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าที่เจแอนเห็นแต่ช่วงแรกๆแล้วล่ะความรู้สึกเนาะ แต่ว่ามันยังไม่ชัดนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องได้ห่างกันหน่อยนะ สำหรับบางคู่นะคะ อาจจะมีงานด่วนหรือมีเหตุด่วนนะคะ หรือเขาอาจจะ ต้องกลับบ้านด่วน หรือมีเรื่องที่ต้องไปจัดการด่วนหรืออะไรแบบนี้ นะคะ อาจจะต้องได้ห่างกันไปสักพักหนึ่งนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ หรือว่าอาจจะมีราชการด่วนหรือต้องย้ายงานด่วนหรือโดนสั่งเปลี่ยน ตำแหน่งเปลี่ยนงานต้องหรือต้องไปทำงานในพื้นที่อื่นแบบนี้ด่วนแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะไม่งอแงกันเข้าใจกันนะคะแอนเชื่อว่าเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะ มันก็เป็นแค่หนึ่งในปัญหาที่เข้ามาเหมือนกับทุกๆปัญหาที่เคยเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปอะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่าใจพวกคุณที่มันยังผูกกันไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่าเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าเนาะอะไรที่ได้ยินมานะคะไม่จำเป็นก็ถ้าใครมายุแยงตะแคงรั่วก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะก็โฟกัสที่คนของเราหรือว่าถ้ามีเรื่องอะไรนอกบ้านก็ไม่จำเป็นต้องเอาเข้ามาทะเลาะกันในบ้านเรื่องของคนอื่นก็คือเรื่องของคนอื่นนะแล้วก็ไม่ต้องไปเอาแบบเนี่ยทำไมแฟนคนนั้นเขาไม่เห็นต้องไปเลยทำไมคุณต้องไปอะไรแบบนี้อย่าทำอย่างนั้นนะคะอย่าทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีคู่ชาวพิจิกก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะในความคิดของแอนนะเป็นความที่แค่เข้าใจอะเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณเข้าใจมันปลดล็อกทุกอย่างขอแค่เข้าใจกันให้เยอะๆช่วงนี้แล้วทุกอย่างมันเคลียร์หมดมันปลดล็อกหมดนะคะปลดล็อกหมดหันลิ้นทำไมนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงนี้อาจจะอย่างที่บอกนะถ้าต้องห่างกันหรือต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเขาดูเครียดๆเฉยๆนะคะ ให้เราพยายามถามไถ่เขานิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพยายามทำให้เขาผ่อนคลายนะคะเพราะว่าบางคนในหัวเขาเนี่ยเขาคิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาแล้วมันทำให้พฤติกรรมเขาเปลี่ยนเขาอาจจะดูเคร่งเครียดฉุนเฉียวขึ้นนะเราก็ใช้น้ำเย็นเข้าลูบเนาะปลอบประโลมนะคะโอเคชาวพิจิก ครบแล้วทั้งสามสถานะเนาะเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ